สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มกันที่ หน้า หนึ่งร้อยสองนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสอง วันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันในเรื่องลิงตีฉิ่งนะคะ ลิงตีฉิ่ง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลิงตีฉิ่ง บ้านฉันมีลิง มันวิ่งขวักไขว่ ให้เราสนใจ ไม่เคยอยู่นิ่ง แยกเขี้ยวยิงฟัน หน้าขันจริงๆ ฟังสิเจ้าลิง ตีฉิ่งเพราะดี อีกรอบนะคะ ลิงตีฉิ่ง บ้านฉันมีลิง มันวิ่งขวักไขว่ ให้เราสนใจ ไม่เคยอยู่นิ่ง แยกเขี้ยวยิงฟัน หน้าขันจริงๆ ฟังสิเจ้าลิง ตีฉิ่งเพราะดี มาเริ่มกันอีกหน้าหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันอยู่สองหน้าคือหน้าหนึ่งร้อยสองและหนึ่งร้อยสามนะคะ วันละสองหน้านะคะเนาะ หน้าที่หนึ่งร้อยสามเป็นเรื่องของการผันคำประสมด้วยสระอิ มีตัวสะกดนะคะ เป็นการผันคำนะคะ และเป็นคำที่อยู่ในมาตราเป็นเป็นคำอักษรกลางนะคะ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาแล้ว อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวนะคะ ถ้าเป็นอักษรกลางจะผันได้ครบห้าเสียงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กออิงอกิง กิงเอกกิ่ง กิงโทกิ้ง กิงตีกริ้ง กิงไม้จัตวากิ่ง กิงกิ่งกิ้งกิ้งกิ่ง ต่อไปนะคะ บออินอบิน บินเอกบิน บินโทบิน บินตีบิน บินไม้จัตวาบิน บินบิน บิน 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 ต่อไปนะคะ ดออินอดิน ดินเอกดิน ดินโทดิ้น ดินตีดิ้น ดินไม้จัตวาดิน ดินดิ่น ดิ้น ดิ้น ดิน บอ ปออินอปิน ปินเอกปิ่น ปินโทปิ้น ปินตีปิ้น ปินไม้จัตวาปิ่น ปิน ปิ่น ปิ้น ปิ้น ปิ่น นะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่งเนาะ ต่อไปนะคะ หัดอ่านให้คล่องนะ กิ่งไม้ ติ๋ง ติ๋ง ตัวจิ๋ว มันปิ้ง กินอิ่ม ดิ้น กิ้งก่า ริบบิ้น น้ำจิ้ม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆเนาะ ถ้านักเรียนสามารถสะกดคำได้ นักเรียนก็จะอ่านได้ทุกคำ ทุกตัวที่นักเรียนเจอนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ พยายามหน่อยนะคะ แล้วนักเรียนจะเก่งเองนะคะ สวัสดีค่ะ